สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อตอนนี้เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณ คนที่คุณนึกถึงอยู่ในตอนนี้นะคะ ตอนนี้เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่ เป็นคนไกลหรือเปล่าเนี่ย เป็นคนทางไกลหรือเปล่า อยู่ห่างกันหรือเปล่าคะ ที่ชัดๆเลยนะ ที่แน่ๆตอนนี้สิ่งที่เขาคิด อยู่ในใจ ก็คือการติดต่อสื่อสารกับคุณ การเดินทางมาหาคุณ การมาหามาพบเจอกัน คือถ้าเขาเขาอยู่ห่างไกลจากคุณนะ เขากำลังคิดวางแผนว่าแบบ จะมาหาคุณอะ มีการเดินทางมาหา เนี่ย น่าจะเป็นทางไกลนะ ผู้อ่านรู้สึกถึงทางไกลที่ไม่ใช่ว่าแบบ อยู่จังหวัดเดียวกันอะ ต้องเป็นต่างจังหวัด ต่างจังหวัดที่ที่ไกลพอที่จะ บินหากันนะคะ ถ้าเป็นต่างจังหวัดอยู่คนละจังหวัดไม่ใช่จังหวัดที่แบบอยู่ใกล้ๆแบบขับรถไปหากันได้แค่ชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรแบบเนี้ย มันไม่ใช่แบบนั้นอะ ผู้อ่านมีความรู้สึกถึงความไกลกว่านั้นไกลขนาดที่สามารถนั่งเครื่องบิน ไปหากันได้เช่น อยู่ภาคเหนือกับภาคใต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นต่างประเทศไปเลยอะไรอย่างนี้ก็ได้ อืม เนี่ย มันดูเหมือนเป็นเป็นความรู้สึกที่ เขาคิดถึงคุณมากๆคิดถึงอยากไปหาอยากไปเจอแต่ว่า แต่ว่ามันก็มี ภาระหน้าที่ที่ผูกพันเอาไว้อะค่ะ ที่ทำให้เขาแบบไปไม่ได้ก็ก็เป็นปกติเนาะคนเราทำงานทำการมันก็ไม่ได้ว่างมากอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ก็ต้องรอวันหยุด ยาวๆอะไรอย่างงี้ต้องหาโอกาสอะเหมือนเขามีการวางแผนว่าเมื่อไหร่จะมีวันหยุดเมื่อไหร่จะมีวันที่แบบ ว่างตรงกันจะได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนโอกาสที่จะเจอกันมันค่อนข้างน้อยมันค่อนข้างยาก บางครั้งเขาก็ต้องเหมือนแบบพยายามทิ้งความรู้สึกนี้เอาไว้ก่อนทิ้งเรื่องของคุณเอาไว้ก่อนพยายามไม่ไม่ไม่โฟกัสมากนักไปโฟกัสเรื่องอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยทั้งทั้งที่ คือความรู้สึกของเขาอ่ะมันมันมันดูแบบล้นนะมันดูเยอะอะค่ะ แล้วถ้าเขาเขาปล่อยใจให้คิดถึงแต่เรื่องคุณอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่เป็นอันทำอะไรอ่ะ บางครั้งเขาก็เลยเหมือนแบบเออต้องต้องปล่อยวางบ้าง ต้องทิ้งเรื่องความรักเอาไว้บ้าง พยายามไปสนใจเรื่องอื่นไปทำเรื่องอื่นบ้างหันหลังให้กับความรู้สึกนี้บ้าง แต่เขาคิดถึงคุณนะเออ สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณตอนนี้ก็คือเขาอยากเจอคุณมากๆค่ะ แล้วก็ถ้าถ้าคุณสองคนเนี่ยถ้ากรณีของคนที่ไม่ได้คุยกันไม่ได้ติดต่อกันมานานแล้วอ่ะเขามีความคิดที่อยากจะติดต่อกับคุณนะอยากติดต่ออยากสื่อสารอาจจะส่งมาเป็นข้อความเมสเสจอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าอาจจะโทรหา อาจจะมีการนัดเจอพบปะสังสรรค์มีการชวนไปดื่ม ดื่มกาแฟหรือว่าไปดิ้งแดงดังอะไรก็ว่าไปนะ อืม แล้วมีโอกาสนะมีโอกาสมากด้วยในอนาคตอะ ที่มีโอกาสจะได้เจอกันอะ มันเป็นเพราะว่าตัวเขาเองหาโอกาส หาโอกาสด้วยตัวเอง อ่าแล้วก็ เรื่องของโชคชะตาด้วยมันถึงมันถึงเวลา ฟ้าฝนเป็นใจอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะแล้วเขาเองเนี่ยก็เป็นคนที่ ช่วยช่วยโชคชะตาเนี่ยทำงานด้วยคือไม่ได้อยู่เฉยๆให้โชคชะตาทำงานอย่างเดียวตัวเขาเองก็เหมือนกับ พยายามหาช่องทางหาลู่ทางที่จะได้พบเจอกับคุณหรือได้พูดคุยกับคุณอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะ ใครที่ ถ้าคุณกำลังรอรอการติดต่อสื่อสารจากเขาอยู่นะ ผู้อ่านว่าไม่นานหรอก อาจจะมาแบบเซอร์ไพรส์ เขาอาจจะติดต่อคุณมาแบบเซอร์ไพรส์แบบคุณไม่ทันตั้งตัว แบบอยู่ๆก็ติดต่อมาบางคนไม่ได้คุยกันมานานแล้วอ่ะเป็นเดือนเป็นปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบหายเงียบอยู่ๆก็ทักมาแบบเป็นไงบ้างสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเออเกริ่นๆก่อน หรือไม่ก็อาจจะแบบ ทักมาประมาณว่าเออเนี่ยอยู่แถวบ้านเธอนะออกมาเจอกันหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีแบบอะไรเซอร์ไพรส์อย่างนี้เลย นอกจากจะมาเป็นแบบข้อความทักทายมาแล้ว อาจจะแบบ นัดเจอกัน อาจจะมีโอกาสได้เจอกันแบบตัวเป็นๆด้วยซ้ำ อืม เขาคิดถึงคุณ เขาคิดว่า เออ ตอนนี้เนี่ย คุณ คุณเป็นยังไง คุณทำอะไรอยู่ มีความเป็นห่วงคุณด้วยนะ มีความเป็นห่วงเป็นใยคุณนะ แล้วก็ ไม่แน่ใจว่า คุณเนี่ย ลืมเขาไปแล้วหรือยัง คุณ move on จากเขาไปแล้วไหม คุณอาจจะเจอคนใหม่ๆแล้วหรือเปล่า พอดูแล้วเนี่ย เขาก็รู้สึกว่าเหมือนคุณจะดูดีขึ้น สวยขึ้น หล่อขึ้น อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูมีเสน่ห์ ดูเหมือนจะมี น่าจะมีคนเข้ามาคุยกับคุณแล้วไหม เพราะคุณกับเขาเนี่ย ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าบางคนนะ บางคนบางคู่อะ เหมือนกับ ห่างกันไป สักพักใหญ่แล้วอะ คือต่างฝ่ายต่าง ต่างหันหลัง ต่างฝ่ายต่างเดินแยกทางกันไปอะค่ะ แต่เขาอะยังคง มีคุณอยู่ในใจ ยังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ ยังมีความรู้สึก อยู่กับคุณอะ แล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าอยาก อยากกลับมาหา อยากกลับมาพูดคุย แต่เนี่ย ทั้งสองฝ่ายอะ เคย ต่างคนต่างไปแล้วอะ อืม ต่างคนต่างไปแล้ว แล้วก็ เขาเองก็คิดว่าคุณอะอาจจะแบบ move on ไปแล้วก็ได้ คุณอาจจะมีคนอื่นไปแล้ว คุณอาจจะเริ่มคุย เริ่มศึกษาดูใจกับคนใหม่ๆไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็ยังรู้สึกว่า แต่เขายัง ยังอยากคุยกับคุณอยู่นะ เขายังลืมคุณไม่ได้ ยังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้แบบเนี้ย แล้วยังไงต่อเอ่ย <laughs> เดท เห็นไหม มีโอกาสอะที่คุณสองคนจะได้เดทกันอะจะได้เจอกันแบบนัดเจออะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะมาหาคุณ นะคะ ก็เตรียมตัวเตรียมใจรอเอาไว้แล้วกัน อาจจะมาแบบเซอร์ไพรส์ อาจจะมาแบบคุณไม่ทันตั้งตัว Mirror คุณสองคนจริงๆก็ใจตรงกันอยู่นะ มีความรู้สึกเหมือนกัน คุณยังคิดถึงเขา เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่ Need time, take time, time to heal, progress การกลับมาพบเจอกันของคุณสองคนเนี่ย มันอาจจะแบบว่า ไม่ได้ประสานกันต่อติดกันในทันทีนะคะ มันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยอะ เหมือนเริ่มจีบกันใหม่ เริ่มเดทกันใหม่ เริ่มคุยกันใหม่อะไรอย่างนี้เลยอะ อาจจะต้องใช้เวลาสักพักอะสักพักกว่าที่จะได้กลับมาเป็น แบบ กิ๊กกักกันอะไรอย่างเงี้ย เป็นมากกว่าเพื่อน อืม แต่การกลับมาแรกๆเนี่ยอาจจะมาแบบ เหมือนไม่มีอะไร เหมือนแบบเพื่อนเก่า ทักทายกันมา คุยกันแบบ เออ ฉันไม่ได้คิดอะไร เธอไม่ได้คิดอะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆคิด แต่จริงๆคิด จริงๆหวังผล แต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ ในการ ในการจูน ในการต่อให้ติดเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย อืม อ่ะ ก็ประมาณนี้มีโอกาสนะคะ ที่คุณสองคนจะได้กลับมารีเทิร์นกันอีก ถ้าคุณยังรอเขานะ ถ้าคุณยังอยากได้เขา ยังคิดถึง ยังต้องการเขาอยู่นะคะ ก็ยินดีด้วย แต่ถ้าใครบอกว่า โอ๊ย ไม่เอาแล้วคนเก่าคนเนี้ย ไม่ ไม่อยากได้คืนละ เบื่อละ อยากได้คนใหม่ อ่ะ อันนี้ก็แล้วแต่คุณ มันก็ขึ้นอยู่กับคุณ เพียงแค่บอกว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ที่คุณสองคนจะได้เจอกัน หรือเขาจะมาหาคุณ แต่หลังจากนั้นเนี่ยคุณจะตัดสินใจยังไง อันนี้มันก็เรื่องของคุณนะคะ โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ